ใส่เสื้อสีแดงแข็งสีแดงกลางตัวสีขาวก็ในนามแม่โขงเอกนาวาเที่ยวนี้หนีมาแล้วครับหนีมาแล้วสิงห์ปทุมใส่เสื้อสีขาวทนายน้ำใจงามครับเรือนี้จากปทุมธานีวัดฉางไล่เบียดขึ้นมาไล่เบียดขึ้นมาทันไม่ทันแม่โขงหนีแม่โขงหนีสิงห์ปทุมไล่บี้สิงห์ปทุมบี้สิงห์ปทุมบี้แล้วแล้วคุณเอ๋ท่าสะอาดเอ๋ท่าจะสะอาดหมวกเปเล่ก็ไม่เซควงไทยครับ พอกันแบบนี้ ความมาเกิดขึ้นแน่นอนร่องน้ำแดงจากเมืองนครปฐมกุ้งมีพระปฐมเจดีย์สูงเสียดฟ้าบางคนบอกเฉียดถ้าเฉียดไม่ได้แน่ครับเทวดาอยู่ไม่ได้เฉียดฟ้าในลักษณะเป็นการแหลมและแทงขึ้นไป
เออ
ครับก็ คู่นี้เข้ามานะครับก็ขออนุญาต นะครับเรียกผู้จัดการคนสวยราชบุรีนะครับกับช่างนะครับพบกรรมการฝ่ายเทคนิคด้วยนะครับ
ครับ
ผู้จัดการสุพัฒน์กรกับช่างนะครับ ขอพบกรรมการฝ่ายเทคนิคด้วยครับขอบคุณครับ
แหมก็ถือว่า
สิงห์ปทุมครับวัดฉางบางกอกอดีตแชมป์ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดไว้ตรงนี้ครับ ทนายโชคชัยอ่างแก้วเที่ยวแรก ดูว่าคดีปิดไหม
อ๋อ มาแล้วเจ้ากระเพงมองสองลงน้ำสีน้ำเงินใส่เสื้อสีขวาเลยแหละดูเลิกแล้วสิงห์ปทุมจากหัวขายจังหวัดปทุมธานีของท่านทนายโชคชัยอ่างแก้วเที่ยวนี้จะทำอะไรแม่โขงเอกเอกนะเอาวาได้ไปหนอโดยพี่สุเทพกาหลงและเจ๊พยาวสนับสนุนโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนเที่ยวนี้ทำได้ไปหนอแม่โขงเอกเอาวาใส่เสื้อสีแดงแดงขาวสีขาวสีแดงสีส้มมองไปหัวขาวสีแดงฝั่งโน้นตีเดี๋ยวหนีแล้วนั่นจ้าจะบอกให้
ตีแล้วนะจ๊ะจะบอกให้ล่องน้ำแดงน้ำของแม่โขงเอกนาวาชื่อก็มาน้ำมันพอจะเหมาทำน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ยังมองไม่ออกแล้วก็บอกไม่ได้ว่าสิงห์ปทุมจะไล่บี้มาทันหรือเปล่าสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมกองน้ำกองตามน้ำยาวสาวกระชากไล่บี้ขยี้มาแล้วจะทันหรือไม่ทันจะทันหรือไม่ทันแม่โขงเอกนาวาติดเทอร์โบติดเทอร์โบตีแรงแซงแซงหนีมาแล้วจ้า
เอาละครับในเมื่อล่องน้ำแดงในน้ำของแม่โขงแม่โขงเองนะว่าของหัวมาแบบนี้นำมาแล้วนำมาแล้วสายโค้งเข้าสู่ทางตรงสามร้อยเมตรสุดท้ายว่าแล้วแม่โขงเอกนวัดหนีแม่โขงเอกนวัดหนีส่วนร่องน้ำน้ำเงินสิงห์ปทุมวิ่งมา
ไล่ตามติดพี่ตังบอกว่าเรือดีทนายทนายบอกว่าไล่กอดคอไอ้หนุ่มมันเมาแม่โขงเอกนาวาเริ่มฉีกหนีเริ่มตีแรงแสงนำหน้ามาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงในน้ำแม่โขงเอกนาวาสนับสนุนโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนเริ่มตีแรงแสงนำมาบอกสุเทพกาหลงบอกว่าไม่เช้าเอาหมูปิ้งมากินมาเช้าบอกว่าอร่อยเว้ยอร่อยเว้ยเลยพาเรือหนีมาแล้ว
ไปไว้ห้าร้อยเมตรผ่านไปเหลืออีกร้อยกว่าเมตรร้อยกว่าเมตรตอนนี้เหลือประมาณหนึ่งร้อยเมตรสบายสบายสำหรับเรือร่อง น้ำแดงแม่โขงเอกนาวาก็ ลอยลำทั้งคู่ลอยลำด้วยกันทั้งคู่ตามไปด้วยสิงห์ปทุมแล้วก็พากันเข้าเส้นชัย มหาวิทยาลัยสงฆ์ด้วยนะครับ
ครับ
มจรพิจิตรนะครับที่
ครับ
ที่สวยเป็นบางคนนะครับที่มาวันนี้
ครับ
นะครับเพราะว่าบางที่ไม่สวยนั่นเป็นผู้ชายคุณโอนะครับคุณเบิร์ตสวยนะครับคุณแม่ก็สวย
ครับครับ
ฮะ
จะกินอะไรไม่เคยแบ่งกันเลย
อะไรฮะคุณโอ
อ๋อเขาบอกร้องลิเกก่อน
อ๋อเดี๋ยวเขาพาไปอัดขวดน้ำร้องลิเกก่อน
ปลา
อะไรอะไรนะ
อาจจะเสียง
อาเสียง
อ๋อ อ้าวดูเรือกันต่อครับสิงห์ปทุม
ครับ
กับแม่โขงเอกนาวาเที่ยว
ดูสิว่า เที่ยวนี้แม่โขงเอกนาวา จะทนิเกิลน็อกเอาในยกที่สองได้หรือไม่ออกมาแล้ว
เรือยาวใหญ่ประเภทกอสองร่องน้ำแดงสิงห์ปทุมแม่โขงเอกนาวาพายกันมาร่องน้ำเงินแม่โขงเอกนาวาใส่เสื้อขาวแขนแดงวันนี้ตกที่นางลำบากมาในประเภทกอสองร่องน้ำแดงสิงห์ปทุมธนาโชคชัยอ่างแก้วอกหักด้วยกันทั้งคู่พายกันมาหมูประจำบานพายบนพายเบียดกันมาร่องน้ำแดงใส่เสื้อสีฟ้าสีฟ้ามาจากวัดช้างปทุมธานีเรือดีสิงห์ปทุมมาลงไว้พายบนพายบีแต่น้องตามสายตาแม่โขงเอกนาวาไทยแม่ประเทศมาก็ที่มหาชนจำกัดพายหนีหนีแล้วว่าช่างโยราชบุรีบอกว่าต้องหนีให้กระจุยกระจา
เอาละครับถือว่าเป็นทีมงานใหญ่ครับทีมงานใหญ่ทีมงานยิ่งทีมงานของเสียนงสุเทพกาหลงรวมกับทีมงานไม่ธรรมดาแห่งวัดพระนอนจักรีแห่งวัดพระนอนจักรีหรือว่าเสียเบิร์ดแล้วก็เสียปิยะรวมถึงเสียบุญเลิศเนตรบุตรรวมกันหลายเสียงซึ่งเกินดูที่ว่าเที่ยวนี้เรือดีไม่ของเอกนาวาแม่ของเอกนาวามาในร่องน้ำเงินเสียสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมเรือทนายเรือดีของนายโชคชัยอ่างแก้วคนดีศรีปทุมธานีไล่บี้จี้ขึ้นมา
ย
เอาละครับประมาณสามร้อยเจ็ดสิบเมตรสุดท้ายโลสองร้อยเจ็ดสิบเมตรสุดท้ายกับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงสิงห์ปทุมบอกว่าวันนี้ทำท่ามองแม่มองแม่เจอใครไม่เจอเจอแม่โขงเอกนาวารักแท้ถึงแม่ข้าหลองลงมาถึงแม่โขงก็พี่หนุ่มมันเมาพี่หนุ่มมันเมาบอกว่าสั่งมือว่าสู้ตายถวายวัดหอมเก่งยังก็ตีตีตีแล้ว
แน่นอนครับไอ้หนุ่มหมัดเมาที่ใส่เสื้อสีแดงแข็งสีแดงกลางตัวสีขาวก็ในนามแม่โขงเอกนาวาเที่ยวนี้หนีมาแล้วครับหนีมาแล้วสิงห์ปทุมใส่เสื้อสีขาวทนายน้ำใจงามครับเรือดีจากปทุมธานีวัดฉางไล่เบียดขึ้นมาไล่เบียดขึ้นมาทันไหมทันแม่โขงหนีแม่โขงหนีสิงห์ปทุมไล่บี้สิงห์ปทุมบี้สิงห์ปทุมบี้แล้วแล้วคุณเอ๋ท่าสะอาดเอ๋ท่าจะสะอาดหมวกเปเล่ก็ไม่เซควงพายครับพาเรือดีแม่โขงเอ๋ นาวาไหลเข้า เส้นชัย
ศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำ